สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆ ไปฝึกเขียนตัวเลขไทยและเลขฮินดูอารบิกกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนการนับเลข1ถึง50 กันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูกิ๊กมาเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการเขียนเลขไทยและเลขฮินดูอารบิกกันนะคะ เด็กๆฝึกเขียนตามครูกิ๊กก็ได้นะคะ ไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ เลขศูนย์ไทย เลขศูนย์ฮินดูอารบิก เลขหนึ่งไทย เลขหนึ่งฮินดูอารบิก เลขสองไทย เลขสองฮินดูอารบิก เลขสามไทย เลขสามฮินดูอารบิก เลขสี่ไทย เลขสี่ฮินดูอารบิก เลขห้าไทย เลข 5 ฮินดูอารบิก เลข 6 ไทย เลข 6 ฮินดูอารบิก เลข 7 ไทย เลข 7 ฮินดูอารบิก เลข 8 ไทย เลข 8 ฮินดูอารบิก เลข 9 ไทย เลข 9 ฮินดูอารบิก เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเขียนกันได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกการนับเลขและการเขียนกันบ่อยๆนะคะ วันนี้ครูกิ๊กขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ